白色的风筝，安静的转着，真实的感觉，梦境般遥远。天边的海水，复杂的眼泪，看你傻笑着，握住我的手，梦希望没有尽头，我们走到这就好，因为我不想太快走完这幸福。很可惜没有祝福，但爱你并不孤独，不会再让你哭。我陪你走到最后，能不能不要回头？你紧紧地抱住我，说你不需要承诺。你说我若一个人会比较自由。我不懂你说什么，反正不会松手。我陪你走到最后，能不能别想太多？会不会走着走走，爱一点才到尽头？你说不该再相见，只为了瞬间。谢谢你让我听见，因为我在等待永远。白色的风筝，安静的转着，真实的感觉，梦境般遥远。天边的海水，复杂的眼泪，看你傻笑着，握住我的手，很可惜没有祝福，但爱你并不孤独，不会再让你哭。我陪你走到最后，能不能不要回头，你紧紧地抱住我。
ท่านสายชนนามแสงนะครับสมบูรณ์ชูสุขนะฮะท่านร่วมบริจาค สามพัน บาทครับ ท่านที่สองนะครับ เฮียทรงวุฒินะครับบริษัททรงวุฒิเซอร์วิส บริจาค สองพัน บาทครับ ท่านที่สามครับ คุณชัยวัฒน์เอื้ออารีนะครับหมูสนิทกาลาครับ หนึ่งพัน บาทครับ ท่านสุนทรปิติธานันนะครับอู่ พี เอส Body Shop หนึ่งพัน บาทครับ ท่านสราวุธนะครับอู่ถาวรกาลา หนึ่งพัน บาทครับ ท่านสันติ นะครับอู่สันติภาพกาลา หนึ่งพัน บาทครับ เฮียลีนะครับลีออโต้เซอร์วิสห้าร้อยบาทครับ และวันนี้ มีผู้บริจาคร่วมนะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกเขตสองแต่ก็เป็นผู้มีเกียรตินะครับ คุณอนุสรณ์นวลสุขนะครับอู่สหชัยออโต้เซอร์วิสบริจาค หนึ่งพัน บาทครับ ท่านอดีตนายกนะครับเดชรัตน์นะครับอู่ชอธนบดี หนึ่งพัน บาทครับ แล้วก็ ท่านชนะนะครับท่านมีหลายอู่นะฮะอู่ปิยะกลาด บริจาค หนึ่งพัน บาทครับ ครับแล้วก็โดยส่วนตัวผมเองผมร่วมบริจาคอีกห้าร้อยบาทครับ รวมเป็นเงินทั้งหมดนะครับเมื่อกี้ผมนับไปทีแล้วเดี๋ยวขอนับอีกทีนะ
เปลี่ยนเป็น member ของพี่สายชนแล้วกัน วันนี้อดีตอดีตนายกเนี่ยโคตรเตี้ยนโคตรเตี้ยน
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับ ก็ขอ บุญกุศลที่ท่านทำในครั้งนี้นะครับอำนวยให้ทุกท่านนะครับมีกิจการที่รุ่งเรือง ครอบครัวมีแต่ความสุขตลอดไปครับ
ร่วมลงมือ ประสบภัยนะฮะประสบภัยเนี่ย เพราะฉะนั้นว่าพวกเราจะร่วมมือ ไปช่วยเหลือ องค์กรญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเป็นจำนวนเงินแล้วแต่เราพวกเราจะเห็นด้วยนะฮะสิ่งเหล่านี้ก็ต้องขอให้พวกท่าน นี่เป็นกำลังใจให้สมาคมด้วยคณะกรรมการด้วยนะแล้วแต่ศรัทธานะฮะ นะแล้วแต่ขอบคุณครับ
ก็ต้องขอบคุณอย่างยิ่งนะครับท่านนายกกดูนะฮะเพื่อเป็นเป็นสิริมงคลในสถานประกอบการของท่านทุกๆท่านนะครับ ในส่วนของว่า งานแรลลี่การกุศลเนี่ยนะครับอีกสักครู่เนี่ยนะฮะทางคณะผู้จัดงานก็จะนำมาเรียนเสนอท่านทั้งหลายนะครับตอนนี้ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ ในส่วนของการประชุมหารือกันเนี่ยทางเราเนี่ยนะครับ โดยข้อที่จริงสถานประกอบการเราทุกท่านเนี่ยในสามเนี่ยนะครับทางคุณสรยุทธ์นะอันนั้นก็จะพิจารณาว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเป็นเจตนาส่วนหนึ่งที่ท่านนายกนี่ได้มาพบปะนะครับแล้วก็เรียนเสนอต่อท่านทั้งหลายนะครับ ครับส่วนนี้นี่ไม่ได้บังคับนะครับเป็นการว่า มานำเสนองาน ซึ่งมันสอดคล้องมาเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานที่เราเนี่ยพยายามที่จะสรรหามาป้อนให้แก่มวลสมาชิกท่านทั้งหลายนะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ที่ผ่านมาของเดือนที่แล้วนะครับทางคณะทำงานโดยท่านสุนทรตัวกระผม คุณณรงค์ศักดิ์นะครับเกียรติปอ แล้วก็อีกหลายๆท่านเลยนะมีมีหลายท่านเลยนะครับที่จะต้องไปร่วม ประชุมสัมมนาในเรื่องของการร่วมงานกับหน่วยงานของภาครัฐ กล่าวคือหากถ้าเรามีการสนับสนุนเขาในส่วนนี้เนี่ยเราจะเดินในโครงการอื่นๆเช่นเรื่องของแรงงานจากวิทยาลัยและเรื่องของแรงงานหน่วยงานอื่นนั้นเนี่ยก็จะง่ายขึ้นเพราะเป็นที่ทราบดีอยู่แล้วว่ากล่าวมาคณะที่กล่าวนี้เนี่ยเป็นคณะอนุกรรมการโลคุณณรงค์ศักดิ์ในฐานะว่าเลขา นะครับทางสมาคมสหมิตรยังจะต้องไปร่วมเซ็นนะครับเซ็นบันทึกข้อตกลงหรือการสนับสนุนร่วมกันกับสมาคมไทยญี่ปุ่น นะครับไอ้โทษครับสมาคมไทยไต้หวันนะครับอันนี้เนี่ยมันก็คือจะเป็นวิทยาลัยที่ไต้หวันเนี่ยจะมีแรงงานเพื่อป้อนให้กับมวลสมาชิกเราทั้งหลาย นะครับนี่แหละครับคือเรื่องดังกล่าวเนี่ยหากถ้าว่าท่านใดที่ไม่ได้มาร่วมประชุม ก็ไม่สามารถที่จะทราบถึงว่าคณะทำงานนี้มีการทำงานมีการดำเนินการในเรื่องต่างๆนี้ไปถึงไหน ฉะนั้นแล้ว ก็จะต้องเป็นการนำเสนอนำให้ท่านนำมาเรียนให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบนะครับว่า โดยปกติของแต่ละวันเนี่ยทุกท่านจะต้องทำงานอยู่ณสถานประกอบการ แต่ในฐานะที่อาสารับหน้าที่มาทำงานให้แก่องค์กรแล้วมันก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องไปดำเนินปฏิบัติงานนะครับตามที่เรามีจิตอาสา ขั้นต่ำไม่น้อยกว่าหกเดือน นะครับ ขั้นต่ำไม่น้อยกว่าหกเดือนแต่เท่าที่เรามีมายกตัวอย่างเช่นสารพัดช่างกาฬสินธุ์ สิบแปดเดือน นะครับหรือหกเดือนก็ดีนะครับผมเชื่อว่า
ขอบริจาคนี่สามพันนะครับเอ่อซึ่งซึ่งซึ่งร่วมบุญกับกับกับท่านนายกเอ่อของสหมิตรด้วยแล้วก็สมาคมด้วยก็ ขอขอ ขอโมทนาให้ให้สมาชิกของเรา บุญกุศลทั่วๆหน้าแล้วกันนะครับ <laughs> ครับก็ไม่มีอะไรให้วันนี้ก็ขอคงจะเล็กๆน้อยๆก่อนเรื่องของ เท้าความเรื่องของเอ่อตรวจสภาพรถก่อนเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย ผมเองเนี่ย เรื่องนี้ เอ่อผมก็ได้รับหนังสือเชิญจากอู่กลาง ผมเองก็ไม่ได้ไปก็รู้สึกจะให้เลขาเข้าประชุมที่ปภครั้งหนึ่ง ครั้งสองก็ที่สามวิทย์ที่อู่กลางอู่กลางครั้งหนึ่งก็สองสองครั้งหรือสามครั้งเนี่ยจำไม่ได้นะครับ ก็ วันนี้ก็ได้ฝากฝัง
ครับขอบคุณครับ อยู่ตรงนี้นะครับไม่กล้ายืนข้างๆท่านประธานแถว ประธานเขตสอง ครับผมสืบเนื่องนะครับเป็นประจำทุกปีครับของสมาคมสามีการซ่อมแห่งประเทศไทยที่จะจัดแรลลี่นะครับเพื่อหาเงินนะครับสมทบ ทุนด้านเกี่ยวกับการตรวจสอบช่างนะฮะแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็แวะไปทำการกุศลรวมกลุ่มของ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่อยู่ในวงการซ่อมรถยนต์นะครับให้ไปร่วมเที่ยวกัน แล้วในขณะนั้นเราฝ่ายเรื่องการทำบุญช่วยเหลือเด็กนะครับ มีอะไรครับ นะครับซึ่งสาเหตุที่ไปพัทยาเพราะเนื่องจากสถานที่เนี่ยไม่ใกล้และไม่ไกลจากกรุงเทพนะ และการไปเที่ยวครั้งนี้เราจะจัดไม่เหมือนทุกครั้ง คือในครั้งนี้ เราจะจัดในที่ปลอดภัยแล้วก็ นะปลอดภัยแน่นอนครับ เราจะมีการ ยังไงอ่ะ ให้ พาครอบครัวไปเน้นพาครอบครัวไปพาบุตรหลานไปกิ๊กไม่ต้องเอาไปนะท่านประธาน เพราะท่านนี่ชื่อเสียงโด่งดัง นะครับ นะฮะคือไปครั้งนี้นะฮะเราบอกได้เลยว่านะฮะไปเนี่ยครอบครัวพอใจแน่นะครับบรรยากาศร่มรื่นสนุกสนานนะฮะ และในการเราจะได้มีการไหว้พระได้ช่วยเหลือเด็กพิการซับซ้อนหรือเด็กพิเศษ นะครับ นะฮะเราจะพาไปทุกอย่างและในการเข้าพักครั้งนี้ เราพักที่นะฮะการเด้นคลิปรีสอร์ทแอนด์สปา ซึ่งเป็นโรงแรมระดับห้า ห้าดาวของที่นั่นค่าห้องพักเขาเนี่ยเป็นคืนหนึ่งเนี่ยห้าถึงแปดพันบาทนะครับ นะฮะโดยแต่คณะที่เราเนี่ยมีการเจรจาพิเศษกับเขาเนี่ยนะครับเราได้ราคาพิเศษมานะครับ โดยโดยเราคิดค่าทีมนะครับเรานะฮะ แล้วก็ นะในการร่วมครั้งนี้นะฮะผมอยากจะเชิญเขตสองนะครับ นะฮะถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอยากให้ร่วมกันหาสปอนเซอร์นะฮะโดยเฉพาะนะทีมเขตสองเนี่ยซึ่งได้ขึ้นชื่อว่า เป็นเขตที่มีความสมัครสมานสามัคคีนะครับแล้วก็ร่วมกิจการอันเป็นบุญกุศล แล้วก็ กิจการที่จะก่อความเจริญรุ่งเรืองกับนะหมู่มวลสมาชิก ของ สมาคมการซ่อมรถของซึ่งในครั้งนี้นะครับ เรามุ่งหมายว่าเรากิจการทำให้สมาคมเกี่ยวกับหมู่มวลเพื่อนสมาชิกนะทางด้านการบริการด้านรถยกด้านอะไรเนี่ยทั้งหลายแหล่มันจะรวมอยู่ใน ในในแมตช์ของแรลลี่ในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมฝากฝากไว้ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ นะฮะพี่ต้อมครับไปกับผมไหมครับ ไปกับผมไหมครับ นะผมผมอยากเจอพี่ด้วยนะได้รู้ว่าของเราเนี่ยจริงๆนะฮะหลายๆท่านในที่นี้นะฮะเคยไปร่วมกับเราแล้วนะครับโดยพี่สายชนสนับสนุนตลอดนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะฮะ นะฮะ วันนี้ก็ฝากท่านประธานด้วยนะครับขอบคุณครับท่านนายกมีอะไรจะกล่าวเชิญท่านหน่อยไหมครับ นะครับขอบคุณครับผม
ครับ ขอบคุณท่านประธานจัดงานนะครับ